เล่าไปเรื่อย เสือสมิง เรื่องราวลึกลับเกี่ยวกับเสือสมิงเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับเจ้าหน้าที่ป่าไม้ ผู้ชายร่างสูงใหญ่ในวัย สี่สิบ ต้นๆที่ชื่อว่าคุณประทีป ซึ่งมีหน้าที่ดูแลผืนป่าสงวนแถบภูเขาด้านเหนือ พื้นที่ตรงนี้เต็มไปด้วยป่าดิบหนาทึบ ลำห้วยไหลคดเคี้ยวและสัตว์ป่านานาชนิด หน้าที่ของเขาคือการสอดส่องดูแลไม่ให้ใครเข้ามาลักลอบตัดไม้หรือฆ่าสัตว์ป่า ประทีปนั้นขึ้นชื่อในกลุ่มเจ้าหน้าที่ว่าเป็นคนใจกล้า มีระเบียบวินัยและรักผืนป่ามากกว่าชีวิตตนเอง ในเช้าวันหนึ่ง เขาขับรถจี๊ปสีเขียวคู่ใจเพื่อลาดตระเวนไปทั่วผืนป่า ข้างกายมีเพื่อนเจ้าหน้าที่มากฝีมืออีกคนหนึ่งนั่งไปด้วย คือสมชาย ชายหนุ่มวัยสามสิบกว่า ผิวคล้ำจากแดดป่า สายตาเฉียบคมไม่แพ้พรานเก่าๆ ทั้งสองสนิทกันเพราะเคยออกภารกิจลาดตระเวนด้วยกันหลายครั้ง ต่างก็รู้ใจและไว้เนื้อเชื่อใจกันเสมือนพี่น้อง รถคันเก่าที่ถูกดัดแปลงให้เหมาะกับเส้นทางป่ากำลังวิ่งไปตามทางดินแดงขรุขระ เสียงเครื่องยนต์คำรามผสมกับเสียงนกป่าและแมลงที่ร้องระงม กลิ่นดินชื้นและกลิ่นไม้สดอบอวลไปทั่วในอากาศยามเช้า ประทีปหันไปบอกเพื่อนด้วยน้ำเสียงจริงจัง ว่องชาย มึงลองสังเกตดูดีๆนะ ช่วงนี้เหมือนมีคนแอบเข้ามาในป่ามากขึ้น สมชายพยักหน้าแล้วตอบกลับ เออ กูว่าเหมือนกัน ร่องรอยพวกมันยังใหม่ๆอยู่เลย ขณะรถกำลังแล่นอยู่นั่นเอง จู่ๆก็มีเสียงปืนดังสนั่นป่าขึ้นมาหนึ่งนัด เสียงสะท้อนก้องไปทั่วหุบเขาเหมือนระเบิดเล็กๆ ประทีปกับสมชายสะดุ้งเล็กน้อย สบตากัน แล้วรีบหักพวงมาลัยพุ่งตรงไปยังทิศที่เสียงปืนดังขึ้น เร็วสมชาย แจ้งศูนย์ก่อน ประทีปสั่งทันที สมชายรีบคว้าวิทยุสื่อสารที่ติดอยู่ในรถ ส่งสัญญาณกลับไปยังศูนย์ควบคุม เสียงตอบรับจากปลายสายดังขึ้นพร่ำบอกว่าจะส่งกำลังสนับสนุนเข้ามาสมทบ รถจี๊ปวิ่งวนไปตามเส้นทางคดเคี้ยวในป่า เสียงเครื่องยนต์กระหึ่มก้อง แต่ไม่ว่าจะวนหาตามเส้นทางใด ก็ไม่เจอที่มาของเสียงปืน พวกเขาขับวนไปวนมาอยู่เกือบชั่วโมง จนแสงแดดยามบ่ายเริ่มอ่อนลง แปลกนะทศ เอ้ย สมชาย มึงว่าเสียงมันดังใกล้ๆหายหายไปเฉย สมชายทำหน้าครุ่นคิดแล้วตอบ กูว่าแม่งต้องเป็นพวกใช้ปืนสงครามแน่ๆ เสียงมันก้องผิดปกติ จนกระทั่งถึงช่วงเย็น สายตาของทั้งสองก็เห็นกลุ่มคนกำลังวิ่งพรวดพราดอยู่ในป่า ร่างเหล่านั้นปราดเปรียวและถือปืนในมือทุกคน เฮ้ย หยุดก่อนประทีป มึงอย่าพึ่งลงไปนะ สมชายคว้าแขนเพื่อน เพราะเห็นว่าคนเหล่านั้นท่าทางไม่ธรรมดา แถมฟ้าเริ่มจะมืดแล้วด้วย หากวิ่งเข้าไปอาจเป็นอันตรายร้ายแรง ทั้งคู่จึงตัดสินใจจอดรถเฝ้าสังเกตการอยู่ห่างๆ จนกระทั่งกำลังเจ้าหน้าที่คนอื่นที่ได้รับแจ้งจากสมชายทยอยมาสมทบ เมื่อรวมตัวกันได้ครบ ประทีปจึงสั่งการให้ออกเดินสำรวจล่องรอยบริเวณที่พบกลุ่มคนเมื่อครู่ ไม่ช้าไม่นานก็พบร่องรอยการเชือดชำแหละสัตว์ มีเศษกระดูก เศษเนื้อและเลือดสดๆเปื้อนอยู่ตามพื้นหญ้า สมชายก้มลงเก็บปลอกกระสุนที่ตกอยู่ขึ้นมา สายตาคมกริบ สั่นไหวด้วยความโกรธ นี่มันไม่ใช่ปืนธรรมดาเลยนะ มึงดูสิ กระสุนสงครามชัดๆ เจ้าหน้าที่อีกคนหนึ่งชื่อมนตรีที่มาสมทบก็พูดเสริม ใช่ ขืนปล่อยไว้แบบนี้ ป่าจะไม่เหลือสัตว์แน่ ประทีปกำหมัดแน่น แล้วหันไปบอกพรรคพวก พวกมันยังอยู่ในป่า เราต้องตามให้เจอ ตกค่ำท้องฟ้าค่อยๆมืดลงจนแทบมองอะไรไม่เห็น แต่ทุกคนยังเร่งตามร่องรอยด้วยความมุ่งมั่น ก่อนจะตัดสินใจหาที่พักชั่วคราวเพื่อค้างแรมในป่า ขณะที่กำลังจัดแจงทำที่พักอยู่ จู่ๆเสียงปืนหลายนัดก็ดังขึ้นมาอีก คราวนี้ไม่ใช่นัดเดียว แต่เป็นชุดยาวเหมือนมีการปะทะเกิดขึ้น เสียงสะท้อนกระหึ่มจนสัตว์ป่าแตกคือหนี ไป เร็วเข้า ประทีปสั่งเสียงแข็ง ทุกคนรีบวิ่งฝ่าความมืดตามทิศที่เสียงปืนดังมา พอไปถึงก็พบชายฉกรรจ์ราวห้าคนกำลังวิ่งหนีอย่างแตกตื่น สีหน้าของแต่ละคนเต็มไปด้วยความหวาดผวา มือไม้สั่นระริก เมื่อเห็นว่าพวกเขามีปืนในมือ เจ้าหน้าที่จึงยกปืนขึ้นเล็งขู่ เสียงปืนจากประทีปยิงขึ้นฟ้า ปั้ง ก้องกังวาน หยุด วางอาวุธเดี๋ยวนี้ สมชายตะโกนก้อง กลุ่มชายฉกรรจ์ห้าคนชะงักงัน มองหน้ากันเลิ่กลั่กก่อนจะยอมวางปืนลงทีละกระบอก สีหน้าเต็มไปด้วยความหวาดกลัวเหมือนคนหนีตายมา เจ้าหน้าที่รีบเข้าควบคุมตัว ตรวจสอบอาวุธที่พวกมันใช้ พบว่าเป็นปืนสงครามครบมืออย่างที่คาดไว้ ขณะถูกควบคุม หนึ่งในนั้นแต่งชุดดำทั้งชุด ดูเป็นหัวหน้า เขามีหนวดเครารก ใบหน้าอิดโรยเหมือนไม่ได้นอนมาหลายวัน ประทีปก้าวเข้าไปถามเสียงเข้ม เกิดอะไรขึ้น ทำไมพวกมึงถึงวิ่งหนีหัวสุกหัวซุนแบบนี้ ชายชุดดำหอบหายใจหนัก ดวงตาเบิกกว้างด้วยความหวาดกลัว มัน มันไม่ใช่เสือธรรมดาโว้ยที่ กูไม่เคยเห็นอะไรมันใหญ่ขนาดนี้มาก่อน เจ้าหน้าที่หลายคนมองหน้ากันงงๆ สมชายจึงถามซ้ำ หมายความว่ายังไง เสือไม่ใช่เสือ ชายชุดดำกลืนน้ำลายเอื้อก ก่อนตอบเสียงสั่น กูยิงมันแล้ว กูกับพวกยิงไม่ต่ำกว่าสิบกว่านัด แต่มันไม่สะทกสะท้านเลย เพื่อนกู สองคนแม่งโดนมันลากหายไปต่อหน้าต่อตา น้ำเสียงของเขาสั่นเครืออย่างเห็นได้ชัด ประทีปขมวดคิ้วแน่นๆ แล้วตอนนี้เสือนั่นอยู่ที่ไหน ชายชุดดำส่ายหน้าเร็วๆ กูไม่รู้ พวกกูหนีหัวสุกหัวซุนมาได้แค่นี้ แม่งเหมือนปีศาจ ไม่ใช่เสือธรรมดา คำพูดนั้นทำให้เจ้าหน้าที่ทุกคนเริ่มรู้สึกถึงความผิดปกติ มนตรีหันไปกระซิบกับประทีป กูว่าแม่งไม่ชอบมาพากลแล้วเว้ย แบบนี้มัน แต่ยังไม่ทันพูดจบประทีปก็ชูมือห้าง ช่างมันก่อน คืนนี้หาที่พักก่อนพรุ่งนี้ค่อยว่ากัน สายฝนเริ่มโปรยลงมาอย่างไม่บอกกล่าว ฟ้าร้องคลืนคลืนลมพัดแรงจนต้นไม้ไหวสะท้าน ทุกคนจึงช่วยกันทำที่พักค้างแรมชั่วคราว จุดกองไฟก่อเล็กๆให้พอคลายหนาว ประทีปเดินไปนั่งข้างชายชุดดำเพื่อสอบถามต่อ พวกมึงเข้ามาในป่านี้ได้ยังไง ชายชุดดำถอนหายใจเฮือกใหญ่ พวกกูลักลอบเข้ามาล่าสัตว์ หวังจะเอาหนังเอางาไปขาย แต่แม่งซวยชิบหาย เดินหลงทางอยู่ตั้งหลายวัน เจ้าหน้าที่คนชื่อบุญมาถามเสียงห้วน แล้วมึงไม่กลัวเหรอ ป่าผืนนี้มันศักดิ์สิทธิ์ คนแก่เล่ากันมาตั้งแต่โบราณ ชายชุดดำหัวเราะแห้งๆ แต่ยังคงหวาดกลัว ตอนแรกกูก็ไม่เชื่อหรอก แต่พอเจอเข้ากับตาตัวเอง กูแม่งแทบขาดใจ คำตอบนั้นยิ่งตอกย้ำบรรยากาศให้เงียบสงัด ทุกคนมองตากันอย่างกังวล คืนนั้นผ่านไปอย่างอึดอัดและตึงเครียด กองไฟที่ก่อไว้เริ่มหมอดลงทีละน้อย ท่ามกลางเสียงฝนที่ยังตกพรำๆและเสียงลมพัดวูบวาบไม่หยุด พรานไฟที่หมอดเหลือเพียงแสงริบรี่สะท้อนดวงตาของเจ้าหน้าที่แต่ละคนที่นั่งเงียบไม่กล้าขยับ สมชายก้มลงตรวจปืนในมือ เช็คกระสุนอย่างระมัดระวัง พลางหันไปมองเพื่อน กูไม่เคยเห็นโจรมันกลัวอะไรขนาดนี้นะประทีป ประทีปพยักหน้าช้าๆ กูก็เหมือนกัน ไอ้ที่มันเล่ามา กูได้ยินแต่ในตำนาน ยังไม่ทันสิ้นคำเสียงครืด ครืด ดังขึ้นจากพุ่มไม้ด้านหลัง ทุกคนสะดุ้งเฮือกหันขวับไปมอง สายตาจับจ้องยังเงาดำมหึมาที่ค่อยๆเคลื่อนไหวอยู่ในความมืด เสียงหายใจหนักดังก้อง ราวกับลมพายุพัดกระแทกหน้าอก ทันใดนั้นแสงฟ้าแลบปราบๆส่องลงมาทำให้เห็นร่างเสือโคร่งขนาดมหึมา ดวงตาสีแดงฉานจ้องเขม็งมาทางพวกเขา ลายบนตัวกลับแปรปรวนเหมือนเปลวไฟลุกไหว เจ้าหน้าที่ทุกคนยกปืนขึ้นพร้อมกัน เสียงลูกเลื่อนดัง แกรก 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 ระงม ยิง ประทีปคำรามออกมา เสียงปืนหลายนัดดังสนั่น ปัง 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 กระสุนพุ่งใส่ร่างเสือเต็มๆ แต่สิ่งที่เห็นกลับทำให้เลือดในกายเย็นหวาบ เสือไม่ล้ม ไม่สะทกสะท้านแม้แต่น้อย มันแหนหน้าคำรามลั่นป่า เสียงดังจนพื้นดินสั่นสะเทือน เสี้ยววินาทีนั้นเสือสมิงพุ่งเข้าใส่วงล้อมราวกับพายุ มนตรีถูกตะปบจนล้มคว่ำ เสียงกรีดร้องดังสะท้อนเข้าหูทุกคน สมชายวิ่งเข้าช่วย ลั่นปืนใส่อย่างไม่ยั้งจนควันโขมง แต่เสือกลับสะบัดหัวใส่จนร่างสมชายปลิวไปกระแทกต้นไม้ สมชาย ประทีปร้องลั่น รีบวิ่งเข้าไปดึงเพื่อนออกมา เลือดอาบเต็มอกสมชายแต่ยังหายใจรวยริน เสือสมิงคำรามก้อง ก่อนจะหันดวงตาแดงฉานมาที่ประทีปโดยตรง บรรยากาศรอบกายเย็นเยือกจนขนลุกทั้งร่าง ประทีปกัดฟันแน่น หยิบมีดพระที่เหน็บข้างเอวขึ้นมา ถ้ามึงเป็นปีศาจจริง กูจะสู้จนตายตรงนี้ เขาตะโกนลั่นก่อนพุ่งเข้าใส่เสือสมิง ทุกการเคลื่อนไหวเต็มไปด้วยแรงกดดัน ความเป็นความตายอยู่เพียงปลายลมหายใจ เสียงฟ้าผ่าลั่นเปรี้ยงลงมาใกล้ๆ ราวกับสวรรค์ร่วมเป็นพยาน เสือสมิงกระโจนเข้าหา แต่คมมีดของประทีปก็แทงสวนเข้ากลางอกพอดี เสียงคำรามแผดดังสะท้านป่า ก่อนร่างมหึมาจะผงะถอยดวงตาแดงฉานค่อยๆเลือนหาย ในวินาทีสุดท้ายมันกลับเปลี่ยนร่างเป็นชายชราร่างโทรมนอนแน่นนิ่งอยู่กับพื้น ทุกคนที่เหลือยืนนิ่งอึ้ง ใบหน้าซีดเผือดด้วยความตกใจ
ประทีปหอบหายใจเหนื่อยอ่อน มีดในมือสั่นระริก เลือดเปรอะเปื้อนทั้งร่าง เขาหันไปมองสมชายที่ยังนอนแน่นนิ่ง พยายามเรียกด้วยเสียงสั่นเครือ สมชาย อดทนไว้นะโว้ย รุ่งเช้า ฟ้าสว่างขึ้นหลังฝนหยุดตก กลิ่นดินชื้นอบอวลไปทั่ว เจ้าหน้าที่ที่เหลือช่วยกันหามสมชายกลับออกจากป่า ส่วนร่างชายชราที่เป็นเสือสมิงก็ถูกปล่อยทิ้งไว้ ไม่มีใครกล้าแตะต้อง ไม่มีใครกล้าแม้แต่จะหันกลับไปมอง หลายปีต่อมา เรื่องราวคืนนั้นยังคงเป็นปริศนา มีทั้งคนเชื่อว่า ประทีปฆ่าเสือสมิงได้จริง และคนที่ว่าเป็นเพียงเสือธรรมดาที่ถูกเล่าขานเกินจริง แต่สำหรับประทีปและผู้รอดชีวิตจากคืนนั้น ความทรงจำยังคงชัดเจน ทุกครั้งที่สายลมพัดแทรกกิ่งไม้ และเสียงคำรามสะท้อนจากหุบเขา หัวใจพวกเขาจะสั่นสะท้าน เพราะรู้ดีว่า เสือสมิงอาจยังไม่ได้หายไปจากผืนป่าแห่งนี้จริงๆ
ไว้พบกันใหม่